ต้นหอมลั่นถึงกันต์ เสียดายหน้าหล่อๆ ก่อนหน้านี้ก็ตกเป็นประเด็นดราม่าหลังรายการ 10fight10 ซีซั่น2 ได้ปิดตัวลงด้วยคู่ชกคู่สุดท้าย แต่ก็ไม่วายเกิดดราม่าขึ้นมา เมื่อหนุ่มกันต์พิธีกรรายการ ได้ถามรัศมีแขว่าเป็นคิงคองตัวผู้หรือตัวเมีย ซึ่งประโยคคำถามนี้เองก็ทำโลกออนไลน์ถึงกับวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมาก ว่ากันนั้นไม่มีมารยาท ล่าสุดสาวต้นหอมศกุนตลา ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของสาวรัศมีแขได้โพสต์ความในใจถึงเพื่อนรัก พร้อมกล่าวถึงดราม่าประเด็นดังกล่าวว่า ถึงประชาชนที่มีดราม่าต่อกันคำถามที่ว่าแขเป็นคิงคองตัวผู้หรือตัวเมีย เป็นคำถามที่จะโยนเปิดตัวปกป้อง ในฐานะลูกเท่านั้น ภาพการเปิดตัวคือแม่คิงคองอุ้มลูกคิงคองมา มันดูอบอุ่นและน่ารัก ซึ่งก่อนการเปิดตัวจริงก็มีการซ้อมกันอยู่แล้ว กันเองก็เดินมาพูดกับหอมและแขว่าจะเปิดตัวแบบนี้ ซึ่งเราสองคนไม่ติด และเห็นด้วยว่าน่ารักดี ส่วนภาพแขที่หน้าเหวอตอนกันถาม เพราะจังหวะที่ถามเหมือนผิดคิว คร่อมจังหวะกันนิดนึงเท่านั้น คำพูดของกันอาจจะไม่ถูกหูบางคน แต่เจตนาเขาถูกต้อง การเหยียดจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อผู้ฟังไม่ยินยอม หรืออึดอัดรู้สึกไม่สบายใจ แต่ในเคสนี้ทางเรารับทราบอยู่แล้ว และไม่ได้รู้สึกใดๆ จึงเรียนมาเพื่อทราบ เพื่อทำความเข้าใจ ไม่อยากให้เกิดความเข้าใจผิด ประโยคที่ว่าควรเปลี่ยนพิธีกร มันบั่นทอนกำลังใจคนที่ตั้งใจทำงานทุกฝ่าย งั้นหอมขอเป็นหนึ่งเสียงที่ให้กำลังใจทีมงานทุกคนนะคะ นอกจากนี้ต้นหอมก็ยังฝากถึงหนุ่มกันด้วยว่าเห็นกันตั้งแต่จัดวิทยุ การพูดวกไปวนมา ตนยังนึกในใจและเสียดายหน้าหล่อๆของกัน ดีเจไม่เหมาะนะตอนนั้น จนวันที่มาดูการซ้อมของ 10fight10 เห็นกันบนเวทีและภูมิใจแทน กันมาไกลมากเก่งมาก นั่งมองสลับว่าถ้าเป็นตัวเองจะเอาอยู่ไหม คำตอบคือคงทำไม่ได้แน่นอน รายการสดยากอยู่แล้ว แถมต้องถนอมน้ำใจคนแพ้ ตลกก็ต้องมีเดี๋ยวมันจะเครียดเกิน ต้อง control ทุกอย่าง ใครจะว่ายังไงไม่รู้ แต่ตนว่ากันเก่ง และยังเป็นอาจารย์ให้กับเด็กรุ่นใหม่ที่อยากเป็นพิธีกรรวมถึงตัวเองด้วย